และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ บายนะผมโอ้โหมาอีกแล้วนะทุกคนนะกับรายการจัด top tier นะวันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Dynasty นะทุกคนนะรายการนี้ของผมเนี่ยหายไปค่อนข้างนานเดี๋ยวนี้มีคนขอเข้ามาผมก็จัดให้หน่อยว่าพี่มาจัด top tier ให้หน่อยผมจะมาจัดในความรู้สึกของผมเหมือนกันนะเป็น top ห้า อันดับเหมือนเดิมนะทุกคนนะนักเตะที่ผมชื่นชอบหรือว่านักเตะที่น่าสนใจในส่วนของกิจกรรม Dynasty นะทุกคนนะมาผมนะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะมาเริ่มที่อันดับที่ห้านะที่ผมคัดสรรมาในวันนี้เนี่ยผมเลือกให้เป็นทางด้านของอ่าลาสันนะทุกคนนะลาสันตัวนี้ใน โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ตำแหน่ง เอส ที นะที่ผมเลือกอันดับที่ห้า เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ย work rate ค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะพลังงานเนี่ยให้มาแค่สี่ดาวถ้า skill move สี่ดาวก็พอใช้ได้นะแล้วก็ฝีเท้าเนี่ยผมว่าโอเคอยู่ให้มาถึงเก้าสิบเก้าการยิงเก้าสิบเก้าส่งบอลแปดสิบสามเลี้ยงบอลเก้าสิบห้าตั้งรับห้าสิบสภาพร่างกายแปดสิบห้าผมว่าค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่นะตรงนี้นะฮะแต่ว่าอาจจะแบบเสียดายไปนิดนึงเพราะว่าให้พลังงานมันน้อยนิดนึงนะทุกคนนะถ้าให้มาห้าดาวเนี่ยผมแบบผมโอเคเลยเอออันนี้ให้มาแค่สี่ดาวนะโอเคนะครับ แต่ว่าตรงนี้ได้เป็นความเป็นผู้นำด้วยนะฮะตรงนี้นะค่าพลังก็ประมาณนี้ฮะฝีเท้าเนี่ยเก้าสิบเก้าเร่งความเร็วหนึ่งร้อยหนึ่งความเร็วเก้าสิบเจ็ด ผมก็ ชื่นชอบอยู่นะแต่ว่าเสียงเดียวเรื่อง work rate แหละนอกนั้นผมว่าโอเคดีหมดทุกอย่างนะฮะเสียดายตรงนี้ไปหน่อยนะฮะ อัตราการบุกปานกลางนะตั้งรับปานกลางนะฮะโอ้โหอาจจะเป็นแนวสไตล์แบบคล้ายๆแบบพวกแบบ ทางด้านของเคสโปอะไรแบบนี้นะโอบาเมยังนะฮะที่แบบไม่ได้แบบมาบุกจ๋าแบบนั้นนะฮะเออแบบลงมาล้วงได้อะไรแบบนี้นะฮะประมาณนี้ทุกคนนะผมให้เป็นอันดับห้าแล้วกันทางด้านของเฮนริกลาสันนะทุกคนนะโอเคผมนะ อันดับที่ห้าผ่านไปเนี่ยอันดับที่สี่เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งมาแล้วนะครับผมผมเลือกให้เป็นทั้งของชคอตเทนเบก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่งนะผมให้อันดับสี่ไปเลยนะถึงแม้ว่า โอ วี อาร์ จะเยอะก็ตามนะฮะตรงนี้นะ ผมว่าพลังงานเนี่ยก็ให้มาสี่ดาวนะผมก็เป็นตามสไตล์ของกองหลังนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้า skill เนี่ย ก็เป็นสามดาวนะของกองหลังก็ ไม่ค่อยต้องใช้มากหรอกถ้า skill เออสามดาวก็เพียงพอนะแล้วก็ ชคอตเทนเบกเนี่ยผมผมมองว่ามันดีค่อนข้างในส่วนของ เอ ไอ อย่างเดียวเลยนะฝีเท้าเนี่ยให้มาแค่เก้าสิบเอ็ดผมว่าน้อยนะถ้าเทียบกับกองหลังยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่าค่อนข้างน้อยนิดนึงนะฮะแต่ว่าฝีเท้าเนี่ย ก็ เสียดายไปนิดนึงถ้ามาแบบประมาณเก้าสิบห้า เก้าสิบหกผมว่าโอเคเลยนะแต่ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยเป็นเป็นเน้นเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยจะดีนะถ้าเป็นสตาร์เบกนะเป็นสไตล์คล้ายกับซันดิบานะตัวสูงใหญ่นะส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะฮะตั้งรับหนึ่งร้อยห้าตั้งรับคือเยอะมากนะตัวนี้นะสภาพร่างกายก็ดีนะหนึ่งร้อยหกตรงนี้มี skill เป็นโหม่งทรงพลังแล้วก็มีเน้น tackle ด้วยนะค่อนข้างที่จะสำคัญในส่วนของกองหลังนะฮะดูฮะตรงนี้นะ ไส้ในประมาณนี้นะทุกคนนะ เท้าเป็นซ้ายห้าขวาสองนะฮะ เป็นถนัดเท้าซ้ายนะ ในส่วนของชวอตเดนเบกนะฮะ ประมาณนี้ทุกคนนะ อัตราการบุกเป็นปานกลางนะครับผมตั้งรับสูงนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะดีนะ Work Rate เอ ไอ เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยในส่วนของสกอตเดนเบกนะฮะทุกคนนะ ประมาณนี้ผมเลยให้อันดับสี่ไปนะ โอ้โห ต่อไปอันดับที่สามนะผมจะเป็นใครไปไม่ได้เนี่ย ผมชื่นชอบมากๆนะ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบเลย นั่นก็คือทางด้านของมิลินโควิดซาวิชเป็นประตู จี เค นะ ตัวนี้ให้อันดับสามเพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ส่วนสูงดูฮะ สองร้อยสองเซนติเมตร มีที่ไหนประตู แม่งตัวสูงชิบหายตัวนี้นะ ขวาห้าซ้ายสามพลังงานสองดาวนะ ไม่ต้องใช้เยอะหรอกประตูเนี่ย เอาแค่ตัวสูงก็พอนะฮะ ดูฮะ ตรงนี้เนี่ยการพุ่งตัวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าเลยนะ ไม่ธรรมดานะตรงนี้นะ การคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยสอง รับบอลหนึ่งร้อยสอง ตอบสนองหนึ่งร้อยสอง การแตะหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะ สภาพร่างกาย แปดสิบห้า โอ้โห ตรงนี้มีในส่วนของขว้างลูกไกลด้วยนะ ดูฮะ ไส้ใน โอ้โห ผมบอกเลยว่าประตูตัวเนี้ยน่าโดนอีกตัวหนึ่งนะ เป็นอีกตัวที่ที่ผมชื่นชอบนะฮะ ผมก็แบบ โอเคเลยในส่วนของอ่าวันจ้ามิลินโควิดซาวิชนะทุกคนนะ ผมเลยให้อันดับที่สามไปนะครับ ผมชื่นชอบมากๆเลยนะมิลินโควิดซาวิชนะ ตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะทุกคนนะ เป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือทางด้านของริวาลโดของเราเองนะในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบเหมือนกันนะฮะ โอ้โห ดูฮะ ฝีเท้าเนี่ย ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับ หนึ่งร้อยสอง นะตรงนี้นะ ดูฮะ โอ้โห work rate ต่างๆ คือดีพลังงานเนี่ยให้มา สี่ดาวครึ่งนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะเต็มอยู่นะครับผม ไม่ใช่สี่ดาวครึ่ง อ่า ห้าดาวผม ห้าดาวครึ่ง ไม่ใช่ห้าดาวเต็มนะทุกคนนะ อืม ถ้า skill move สี่ดาวด้วยเพียงพอนะตรงนี้นะฮะ ได้ยิงปั่นโค้งด้วย แล้วก็ได้ในส่วนของเหนือชั้น แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะฮะ โอ้โห ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสอง การยิง หนึ่งร้อยหนึ่ง ส่งบอล เก้าสิบแปด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่ เลยนะ ตั้งรับ สี่สิบหก สภาพร่างกาย เจ็ดสิบแปด นะครับ ผมชอบมากนะ ริวาโดตัวนี้นะฮะ ดูไส้ในอีกทีนึงฮะ ดูฮะ การเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสาม ผมว่า ถ้าไป train เม็ดแดง เม็ดม่วง เม็ดส้มเนี่ย ผมว่า โหดแน่นอนนะ ตัวนี้นะ ริวาโดนะ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะฮะ ดูแล้วคุณสมบัติฮะ อัตราการบุกตรงนี้ได้สูงต่ำด้วยนะ โอ้โห ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะ ปกติจะเป็นอัตราการบุกสูง แล้วก็ตั้งรับปานกลางประมาณนี้นะ พวก แอล ดับเบิลยู ส่วนใหญ่นะ แต่ แอล ดับเบิลยู ตัวนี้เนี่ยเป็นสูงต่ำนะ บุกสูงตั้งรับต่ำ ผมว่าค่อนข้างที่จะมีผลเวลาแบบว่า เอ ไอ มันทำงานนะ มันจะยืนสูงหน่อย ไม่ค่อยลงมารับเท่าไหร่ ก็คือแบบเวลาลูกสวนลูกอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะไปเร็วกว่าพวกตัวที่ตั้งรับปานกลางนะฮะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะ ผมชอบมากริวาโดตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ราคาเนี่ยโอ้โหโดดไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วนะตอนนี้นะคนก็หากันให้ควักอยู่นะ Dynasty นะใครที่เปิดได้หรือว่ามีเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาไปใช้เองหรือว่าจะขายทำกำไรก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะฮะดูฮะดูตรงนี้เท้าซ้ายห้าขวาสี่ด้วยนะครับผมนะโอเคให้อันดับสองไปในส่วนของริวัลโดนะครับนานๆเขาจะมาทีด้วยกันนี่นะโอเคส่วนอันดับหนึ่งของวันนี้นะครับผมที่ผมชื่นชอบมากๆเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือในส่วนของเฟอร์รานเมนดี้ฮะ ผมบอกเลยกิจกรรมนี้เนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้โนหนึ่งนะครับผมผมให้ไปเลยเฟอร์รานเมนดี้ตัวเดียวเลยเพราะอะไรดูฮะพลังงานห้าดาวเต็มฮะผมบอกเลย มีที่ไหนนะตัวนี้นะพลังงานห้าดาวเต็มท่านผู้ชมดูถ้า skill move สี่ดาวอีกนึกว่ามันเป็นปีกอะเอาจริงปะเฟอร์รานเมนดี้เนี่ยผมบอกเลยผมย้ำเสมอว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เป็นแบ็คที่โหดมากๆนะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็ตามร่างเก่าที่เป็นร่างตัวเขียวอะก็โหดนะทุกคนนะเฟอร์รานเมนดี้นะฮะเออดูฮะ ไม่ต้องผมไม่อยากอวยเยอะกว่าตัวนั้นจริงๆนะแล้วแล้วที่สำคัญคือพลังงานเต็มไม่เท่าไหร่ skill move สี่ดาวแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็นซ้ายห้าขวาห้า มันถนัดเท้าซ้ายแน่ๆแหละแต่ว่าได้ขวาห้าด้วยแม่งเอาไปเล่นปีกยังได้เอาจริงปะตัวเนี้ยเอาไปเล่นปีกยังได้นะ แล้วก็ที่สำคัญที่มันค่อนข้างคุ้มอีกก็คือได้ฝีเท้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยเจ็ดนี่คือแบบหายากมากๆนะผมบอกเลยฝีเท้าหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของการยิงหกสิบเก้าส่งบอลแปดสิบเก้าเลี้ยงบอลเก้าสิบหกตั้งรับเก้าสิบเจ็ดนะฮะสภาพร่างกายเก้าสิบแปดโหแล้วตรงนี้ได้อาจจะไม่ได้มีพวก พลังแฝงในส่วนของตำแหน่งเพิ่มนะแต่ว่าตรงนี้ก็พอละเพียงพอแล้วนะในส่วนของตัวเขาอัตราการบุกดูฮะ สูงสูงนะตั้งรับสูงบุกสูงไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับแม่งได้หมดอ่ะ จริงๆนะ แล้วดูราคาตอนนี้ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านนะใครที่มีเนี่ยผมบอกเลยว่า ตอบโจทย์มากตั้งรับเก้าสิบเจ็ดตัวนี้เอามายืนแบบเป็นปงเป็นปีกยังได้เลยมันเล่นได้สองเท้าด้วยไงตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะยังไงผมก็ยังให้เฟอร์รานเมนดี้เป็นโนหนึ่งณอีเวนต์ Dynasty นะทุกคนนะโอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของ top ห้าจัด tier อันดับที่ผมชื่นชอบที่ผมคัดสรรมาณวันนี้นะครับผมคิดอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมว่าทุกคนเนี่ยมีตัว ในใจที่เราชอบอยู่แล้วนะทุกคนนะโอเคครับผมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน